รีวิวเกมใหม่นะฮะเกมนี้เรียกง่ายๆว่าน่าจะไม่ใช่ของแท้นะต้องบอกกันตามตรงนะครับมันจะคล้ายๆกับเกมดาบพิฆาตอสูรก่อนหน้านี้ที่เคยมีแต่ว่าทีเนี้ยชื่อเกมอะไรนะครับเป็นตามนี้เลยเนี่ย Four Emperor ก็4จักรพรรดิอะประมาณนี้ชื่อเกมนะครับถ้าแปลเป็นไทยนะ ก็เป็นตัวละครจะมีเป็นประมาณนี้เลยนะมีทั้งลูฟี่มีทั้งอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยตามนี้เป๊ะๆเลยนี่มีแชงด้วยเป็นไงเสื้อสวยไหม นั่นเองนะเอาให้ดูก่อนโดยเบื้องต้นตัวละครจะเป็นประมาณนี้ชัดนะชัดนะแล้วทีเนี้ยมันจะมีในส่วนของแบบสุบแบบ advance นะฮะแล้วก็มีแบบ basic นะฮะเนี่ยแล้วก็มีแบบของเพื่อนเป็นพันธมิตรแล้วก็เป็นเหมือนตั๋ว เหมือนเลยครับเอาให้ผมตอบคือมันคือเกมดาบพิฆาตอสูรในเวอร์ชั่นวันพีซสำหรับใครที่เคยเล่นดาบพิฆาตอสูรมาก่อนนะฮะอาจจะชอบก็ได้เพราะว่ามันแนวเดียวกันเลยอะถ้าให้ผมพูดนะเป๊ะๆเลยดีกว่าไม่ว่านะฮะจะเป็นในการเติมเงินตรงนี้เห็นป่ะแล้วก็เป็นแบบ VIP ใครมี VIP เยอะกว่าก็จะอาจจะแบบเก็บเลเวลได้ไวมากขึ้นนะครับหรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปแล้วก็มีในส่วนของการต่อสู้ ผ่านด่านเนี่ยแล้วก็มีเก็บสมบัติเห็นป่ะพอเราผ่านด่านได้เสร็จปั๊บก็จะมีตรงนี้อีกเห็นไหมเคมรางวัล ID login ก็ว่ากันไปนะเนี่ยแล้วก็ฆ่าบอสครับเอาตัวลงไปสู้ ส่วนการต่อสู้จะเป็นประมาณนี้ครับ auto นะ auto แค่กดเข้าไปแล้ว auto ที่เหลือเราก็จัดทีมว่าเอาแท้งอยู่ข้างหน้าเอาตัว damage อยู่ข้างหลัง3ตัว แล้วก็เป็น sup ตัวหนึ่ง เหมือนดาบพิฆาตอสูรแบบ 100% เลยแต่ย้ำอีกทีว่าจากที่ดูไม่น่าใช่เกมแท้นะเอาไว้ชัดตรงนี้ก่อนนะ ดังนั้นถ้าใครจะเติมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำนะและมองว่าเกมแนวนี้ ไม่นานน่าจะปลิวไม่นานแต่ถามว่าอยู่ได้นานไหมเนี่ยคงเกิน3เดือนอย่างเกมดาบพิฆาตอสูรมันจะมาฮิตในช่วงเดือนแรกๆที่ผมเล่นนะเดือน2เดือนแรกเนี่ยฮิตมากนะครับแต่หลังจากที่โดนออกจาก store ปุ๊บเนี่ยพอถึง turn 3ก็จะมีอย่างนี้เหมือนกันเห็นปะแต่ถ้าเป็นดาบพิฆาตอสูรก็ turn 3จะมีเป็นน้ำแข็งเป็นไฟลงมาเป็นธนูยิงใช่ไหม นี่เนี่ยมันหลักการเดียวกันเลยครับแต่พอแบบไปเดือนที่3หรืออะไรเงี้ยคนก็เริ่มเล่นน้อยลงแล้วเพราะว่าหลังจากออก store ไปเนี่ย คนหาเกมกันไม่เจอโหลดกันไม่ได้และบางกลุ่มอาจจะไม่รู้เอ้ามีเกมนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยมันจะเป็นลักษณะเดียวกันครับ อ่ะหวังว่าเอาให้เคลียร์นะการเล่นจะเป็นประมาณนี้เนี่ยแล้วกด main ออกมาได้ยังได้เหมือนกันด้วยแล้วก็มี shop นะครับเนี่ยส่วนใน shop ก็มีเป็น3ดาวตัว legend เนี่ยแล้วก็รีได้นะครับรีเสร็จมีซื้อการ์ด arena ด้วยนะเอาให้ดู เนี่ยเป็นการ์ดแบบ summon ธรรมดาเห็นปะอันนี้ผมแค่รีให้ดูนะ เนี่ยการ์ด arena จากนั้นก็เอาไปลง arena เล่นดู arena นะครับแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มีฟรี3รอบต่อวันและอันนี้ผมซื้อ arena มาโซนหนึ่งละ ปุ๊บกดเข้าไปเป็นพลังต่อสู้แล้วก็ปล่อย auto ต่างฝ่ายต่างสู้ เรียบร้อย มันเป็นประมาณนี้ครับอ่ะอันนี้จบละไป arena ใหม่ เนี่ยครับคือการต่อสู้ มีลบ buff มีเพิ่ม buff มีเพิ่มเลือดมี ว่ากันไปฮะ whatever เลย แล้วแต่เลยแล้วก็มีการในส่วนของเพิ่มดาวนะครับ ได้ตัวละครซ้ำ up level ดาวนะฮะเอา เหมือนนะอ่ะมันโคลนมาเลยแหละถ้าให้ผมพูดนะไปแนวเดียวกันแล้วโคลนมาเลย อันนี้ถือว่ามาแนะนำและกันนะฮะถ้าหากใครชอบก็สามารถมาเล่นกันได้ ส่วน ถ้าตอนนี้ จะถามผมว่าสุ่มเอาตัวไหนก่อนดีเนี่ยคือปัญหาละ เนื่องจากตัวเกมมันเพิ่งเปิด ผมเลยตอบตอนนี้ไม่ได้นะครับว่า จะสุ่มตัวไหนดีตอนนี้ผมตอบไม่ได้เลย เพราะอย่างเกมดาบพิฆาตอสูรมาวันแรกผมก็ไม่รู้ ทำไมถึงตอบไม่ได้ คือถ้าปัญหาเนี่ยถ้าผมรู้ผมก็อาจจะบอกได้เลยใช่ไหมว่าเฮ้ย สุ่มเอาตัวไอ้นี่สิเนี่ยงงว่าเช่นอ่ะสมมุตินะสมมุติก่อน ถ้าผมรู้ว่าอย่างตัวโซโลเก่ง ผมก็จะบอกเฮ้ยสุ่มก่อนเลยโซโลเนี่ยมันเป็นสายหมัดเป็นสาย damage ใช่ไหม อันเนี้ยสาย support อ่ะเอารอตัวนี้เลยมา2ละsupport อ่ะไม่เอาเพราะเอารอตัวเดียวอ่ะอันนี้ก็โจมตีมีโล่ไหม อ่ะเนี่ยเจอละ Defender ก็คือดูฟี่ไนท์แมร์อ่ะเอาดูฟี่ไนท์แมร์มาอยู่ข้างหน้าไหมแล้วก็เอาฟี่อ่ะฟี่วาโนะก็ได้อย่างเงี้ย ดังนั้นผมเลยต่อตอนนี้ไม่ได้เพราะไม่รู้จริงๆ เราไม่รู้ถึง trait และ skill ของตัวละครเลย เพราะว่าเกมเพิ่งเปิดเลยต่อไม่ได้นะครับเนี่ยเป็นดอฟฟี่เป็นหนวดดำทีท โบอานะครับ เนี่ยมาครบเลย คุมะมีฮอกส่วนการออกแบบก็อยู่ที่คนชอบแล้วกันผมจะไม่ติและไม่มีผิดไม่มีถูก แต่บอกได้คำเดียวเกมนี้ pay to win ใครเติมเยอะกว่าคนนั้นชนะ เหมือนดาบพิฆาตอสูรเป๊ะๆเลย ซึ่งตอนนี้ขายดีแทบก็ไม่ออกเพราะคนไม่เล่นนะ เอาไว้ชัดถือว่าผมบอกเป็นอนาคตไปเลยแล้วกันเนาะถ้าใครเล่นก็ย้ำอีกทีไม่แนะนำให้เติมนะครับเคลียร์นะ